ค่ะ เอ่อ ขออีกนิดนึง <laughs> แทรกอีกแล้ว <laughs> ยุ่งเรื่องของเขาตลอดเวลา <laughs> การตรวจวัด ความดันเนี่ยนะคะ คือความดันของแต่ละคนไม่เท่ากัน ไม่ได้ strict ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ หรือบวกลบอะไร เพราะบางคนเนี่ย คนสูงอายุบางคนความดันเขาอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยกับหกสิบประมาณนี้ค่ะ หรือว่าต่ำกว่านั้นบางคนก็ชูดสูงไปเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจดไว้จดไว้เป็นประจำเนี่ยค่ะ เราจะดูว่าเราจะได้ทราบว่าเขาเหวี่ยงแค่ไหน แต่ว่า อย่างที่บอกบวกลบยี่สิบเนี่ย คือหมายถึงว่าจากความดันปกติของเขาไม่ควรเกินบวกลบเอ่อบวกลบยี่สิบ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่สม่ำเสมอว่าแต่ละคนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ หรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ ประมาณนี้ค่ะ จดไว้ดีที่สุดแล้วก็เราจะได้เช็คตัวเองด้วย ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง อุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้เนี่ยที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ ถ้าทางด้านกายภาพเนี่ยก็จะเจอในผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตครึ่งซีก เพราะว่าเวลาเขามีการอ่อนแรงด้านซีกหนึ่งเนี่ยนะคะ หัวไหล่เนี่ยค่ะกล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อทุกอย่างของซีกนั้นเนี่ยมันก็จะอ่อนแรง หัวไหล่ที่เราที่เคยมีกล้ามเนื้อตรงหัวไหล่ประคองไว้เนี่ยนะ มีกายภาพอยู่ด้วยนะคะอีกท่านหนึ่ง <laughs> พี่เชอรี่ กล้ามเนื้อตรงหัวไหล่ที่อ่อนแรงเนี่ยมันก็จะโฮได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นตรงช่องว่างระหว่าง กระดูกหัวไหล่หนูขอโทษที่วันนี้ไม่ได้มีอนาโตมีมาให้ดู มันจะมีกระดูกหัวไหล่อะค่ะกับกระดูกต้นแขนเนี่ยค่ะมันก็จะมีแกบช่องว่างเยอะ ซึ่งมันทำให้เหมือนให้เสี่ยงต่อการที่มันจะหลุด หลุดออกได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมี arm sling ไว้ใส่ประคองต้นแขนขึ้น ค่ะในในคนมีอายุทั่วๆไปที่กล้ามเนื้อพร้อมที่จะอ่อนแรงตลอดเวลาทั้งร่างกายเนี่ยนะคะก็ควรที่จะเอ็กซ์ไซส์เป็นท่ายกแขนยกขาปกติ ไว้ไว้ด้วยเพื่อเป็นการป้องกันโอเคต่อไปเป็น ตัว support ที่ข้อเท้า อันนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเราเห็น arm sling แล้วเราอาจจะเห็น ข้อเท้าตามไปด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกทุกอย่าง weak หมดปลายเท้าก็ตกแล้วปลายเท้าตกเนี่ยบางคนถ้าเกิดว่าเราถ้าเขา control ไม่ได้เลยหรือว่า ปรับท่าเดินแล้วมันยังเดินได้ไม่ดีเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ช่วยเพราะว่ามันจะช่วยให้ข้อเท้าไม่ตกลงไม่โอเคข้อเท้าไม่โอเคข้อเท้าไม่ตกลงอะค่ะแล้วเวลาเดินเนี่ยก็จะ <laughs> ชอบมีมุกตุ่นๆถ้าเกิดว่าข้อเท้าตกลงเนี่ยมันก็จะทำให้สะดุดได้นะคะสะดุดแล้วมันก็จะทำให้เขาล้มอีกเพราะนั้นก็จะมีตัวนี้ช่วย support ค่ะ แล้วก็มีตัว รู้สึกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่เอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นในคนที่ เป็น stroke แทบ แทบจะทั้งนั้นเพราะว่า จะเห็นอุปกรณ์ช่วยเยอะสุดเพราะว่าถ้าเป็นมีอาการบาดเจ็บหรือว่า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตาม ตามจุดต่างๆของกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่งมันต้องใช้เฉพาะ ค่ะอันนี้ตัว support มือ hand orthosis นะคะก็จะ เหมือนกันช่วยประคองมือไม่ให้เพราะว่าอันนี้ก็มีจุดส่วนสำคัญเพราะมือเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เราจะต้องขยับได้เยอะสุดมีจอยเยอะมีข้อเยอะมากทั้งปลายนิ้วทุกนิ้วอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องใส่ไว้ไม่ให้เขาเกร็งแล้วก็ เกร็งแล้วงอเพราะถ้าเกิดเขางอเนี่ยข้อมันข้อนิ้วเป็นอะไรที่ติดได้ง่ายมากอาทิตย์หนึ่งก็ไปก็ติดละ พอติดพอติดง่ายเนี่ยเวลาขยับทีถ้าเราถ้ามีใครเคยเป็นนิ้วล็อกหรือว่างออะไรเนี่ยเวลางอมันจะเจ็บ รวดร้าวแล้วเขาก็ไม่อยากให้ทำเพราะนั้นต้องกันอันนี้ไว้ก่อนกันไม่ให้มือเขาหงิกเข้าหากันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างเรา support ไว้เนี่ย เราต้องมีความหวังว่าเขาว่าจะ วันหนึ่งอาจจะกลับขึ้นมาขยับได้บ้างเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเขาขยับไม่ได้แล้วปล่อยก็มือก็ปล่อยไป แล้วพอปล่อยมือไปแล้วเกิดเขาแรงดีขึ้นมาเนี่ย แรงมันจะมาทีละน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันสู้กับอาการติดของข้อไม่ได้นะคะ แล้วก็มาที่อุปกรณ์ช่วยเดินอันนี้ทุกคนคงจะเห็น บ่อยๆถึงแม้ผู้สูงอายุก็แนะนำให้ใช้นะคะถึงแม้จะไม่ได้เป็นสโตรกแค่ สูงอายุหรือเป็นสาวน้อยหน่อย ก็ ก็ต้องใช้ก็ควรจะใช้เพราะว่าเป็นการป้องกันการล้มในคนสูงอายุถ้าเกิดล้มขึ้นมาอย่างที่ชมพู่บอกมัน พอล้มทีนึงเนี่ยทุกอย่างจะค่อนข้างค่อยๆ drop ลงอะค่ะ แล้วก็จะ กว่าจะฟื้นถ้าเขาไม่ไม่ขยันจริงก็จะไม่ค่อยฟื้นก็จะปล่อยปล่อยไปอย่างนั้นแล้วก็ปล่อยเลยไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ เป็นซิงเกิลอ่าอันนี้เรียกว่า single cane ก็คือมีขาเดียวจุดเดียว ถ้าเกิดบางคนไม่อยากจะรู้สึกว่าโอ๊ย ฉันเป็นมากเขาก็อยากจะใช้แค่อันนี้ก็พอ นะคะแต่เราก็จะมี tripod cane มี four point cane ก็จะเห็นได้จากเนี่ยค่ะ ตรงฐานตัวปลายของมันว่าเราจะเรียกกันตามจุดเหล่านี้ ก็ถ้าเกิดว่าจุดเยอะหน่อยหรือฐานกว้างหน่อยก็จะ support ได้ดีขึ้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวเหมือน adjust คือ เดินเดินไปพับเก็บได้เอาชี้ไม่เห็น ตรงนี้พับเก็บได้นะคะก็คือพับพับลงมาแล้วมันก็จะกลายเป็นขาเดียว แล้วก็แล้วก็พอถึงเวลาเราไม่เมื่อยก็กางออกอันนี้ก็สนนราคา สนนราคาสูงไปตามดีไซน์ของมัน ค่ะและอันนี้ก็จะเป็น walker สูงอายุมากๆไม่อยู่บ้านใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องว่า ไม่อยากใช้อยู่บ้านเดินใกล้ๆอะไรเงี้ยกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรียก wheel walker ก็จะมีล้อหน่อยแล้วเวลาที่เอ่อเขาก็จะเดินได้ง่ายขึ้นถ่ายไปใช่ค่ะมันจะมีเบรกมือถ้าแต่อันนี้ drift ไม่ได้ สี่ล้อก็จริงแต่ drift drift ไม่เข้าใจคำว่า drift ใช่ไหมหนูไม่เล่นละโอเค อันนี้ก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นถ้ามีอาการปวดปวดคอนะคะ ก็จะเป็นท่าประมาณนี้ แต่จริงๆมันมีหลายด้านมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกละเอียดกันอีกทีตอนบ่ายนะคะ อันนี้จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อ ตรงช่วง หน้าอกด้านหน้าค่ะ จะเห็นว่าเขาจะปรับระดับเป็น 3 ระดับก็คือ เพราะว่ากล้ามเนื้อหนึ่งมัดเนี่ยมันมีหลาย part คือหลาย หลายแนวอะค่ะ ที่ของการใช้งานก็จะมีต่ำลงหน่อย อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นกับข้างเป็นตรงประตูใช่ไหมคะ หรือเราจะเข้ามุมกำแพงก็ได้ หามุมกำแพงหามุมกำแพงแล้วก็ดัน จับที่ท้ายทอยแล้วก็ดัน ก็จะยืดหน้าอกเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นมุมคือระดับแขนนะคะ ตกลงหน่อย สูงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็สูงขึ้น นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหน้าขา โดยปกติถ้าเรามีการเดินเยอะๆโดยปกติเวลาเราเดินเนี่ยค่ะกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะใช้งาน แล้วถ้าเกิดว่า กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า เพราะว่าเวลาเรามีการใช้งานเนี่ย ถ้าเราใช้งานเยอะๆแล้วเราไม่ได้ยืดเลย มันก็จะมีการตึงแล้วก็ปวดเป็นธรรมดาในภายหลัง ค่ะ อันนี้ก็จะนอนคว่ำจริงๆมีท่ายืน แต่ว่าท่ายืนน่ะไม่แนะนำให้ ผู้สูงอายุทำเพราะว่า มันซับมันเสี่ยงต่อการล้มก็จะเป็นท่านอนแล้วก็นอนคว่ำแล้วก็เอื้อมมือดึง แต่อันนี้ก็มีข้อจำกัดถ้าเขามีอาการปวดเข่า <laughs> มีคุณป้าแบบว่าอ้าวกำลังจะทำพอดี ถ้ามีอาการปวดเข่าเนี่ยอาจจะต้องหาหมอนรองที่เข่านิดนึง นะคะ เพราะว่า ท่านี้เป็นท่าที่ข้อเข่าโดนพับมาก มันจะมีการเบียดกัน นะคะ ก็จะอาจจะต้องมีท่าช่วย
จริงๆ ถ้ายืดกล้ามเนื้อทั้งหมดเนี่ยค่ะ ให้ดูจากความรู้สึกของผู้ป่วยด้วยนะคะ หรือว่าตัวเราเองด้วยว่ามันปวดหรือเปล่าทำแล้วมันปวดกว่าเดิมหรือเปล่า ถ้าปวดมากกว่าเดิมเนี่ยก็ไม่ควรจะฝืนทำนะคะ อืมอยู่ที่ความรู้สึกเนาะ
ใช่ เพราะว่าบางคนตึงมากทำนิดเดียวก็แบบโอ้ยตึงปานจะขาดใจ แต่บางคนแบบยืดหยุ่นดีมากฉันเล่นโยคะมาทั้งชีวิต <laughs> ยืดเท่าไหร่ก็ไม่ตึงอันนั้นก็ อันนั้นก็เป็นอีกอีกแบบอีกอันอีกอันหนึ่งที่เราก็เกิดปัญหาเหมือนกันยืดแล้วไม่ตึงเนี่ยค่ะเพราะว่ายืดหยุ่นดีมาก
จริงๆ การยืดกล้ามเนื้อนะคะ สมมติเรามีเส้นเส้นหนึ่งนะคะ อันนี้ใช้ในการอธิบายผู้ป่วยเนาะ สมมติเรามีเส้นเส้นหนึ่งนะคะ เวลาเรายืดกล้ามเนื้อค่ะ เรารู้สึกเรายืดมาจนถึงระดับหนึ่งเรารู้สึกว่าตึงแล้วอะค่ะ ให้ยืดต่ออีกนิดนึง โดยที่ระดับอาการตึงเนี่ยค่ะ เราต้องสามารถค้างไว้ได้ ยี่สิบ วินาทีเป็นขั้นต่ำ ถ้าเราทนไม่ได้ถึง ยี่สิบ วินาทีเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลเนาะ ก็ระดับความทนทานหรือว่าระดับความเจ็บปวดของแต่ละบุคคลน่ะมันจะไม่เหมือนกัน เหมือนเวลาเราฉีดยาคนนึงบอกเจ็บมาก อีกคนนึงไม่เจ็บเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะคะ
หลักๆคืออย่าไปเชื่อคนอื่นเชื่อตัวเองเป็นหลักค่ะว่า <laughs> มันเจ็บแค่ไหนใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราเริ่มเจ็บปุ๊บเรารู้ว่าแค่นี้เริ่มเจ็บแล้วถ้าเกิดเราต่อไปเราทนไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ผ่อนกลับเอาเท่าที่เรารับได้แล้วก็โหค้างเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาเหมือนกันแต่เป็นด้านหลัง อันนี้อันนี้เป็นกล้ามเนื้อก็คือจะยืน ชิดกำแพงเอ่อยืนเอามือเท้ากำแพงนะคะเท้าแนบนะคะเท้าแนบท่านี้เนี่ยได้สองประโยชน์นะคะจะยืดตรงนี้ต้นขาด้านหลัง แล้วก็ยืดตรงน่องด้วยได้เหมือนกัน น่องที่เรามีอาการปวดอย่างนี้ที่เราตึงๆเดินมากๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ยืดได้เหมือนกันใส่รองเท้าส้นสูงนิดนึงประมาณนั้นยืดได้ ฮะ
ถ้าใส่รองเท้าส้นสูงนี้ควรจะยืดมากๆนะคะท่านี้ <laughs> ช่วยได้เยอะ
โอเค ต่อไปอันนี้ก็เป็น ถ้าเขาเรียกว่ายืดกล้ามเนื้อ piriformis เพราะว่าจริงๆกล้ามเนื้อมันได้เป็นอะไรที่คนเป็นกันเยอะ เหมือนกันแล้วมันอยู่ลึกมาก ทำท่านั่งก็ทำได้ใช่ค่ะลองขยับท่านั่งไหมคะเหมือนนั่งเหมือนเวลาผู้ชายไขว่ห้างอะค่ะแล้วก็
อืม
ดันเข่าลงไม่ให้เข่ายกขึ้นนะคะให้เป็นระนาบ
อ่า ระนาบเดียวกับตัวพื้นเก้าอี้อะค่ะ
แล้วเราก็ก้มตัวนิดนึง
แล้วก็ก้มตัวไปด้านหน้านะคะจะรู้สึกที่
ไม่
ตึงที่บริเวณสะโพก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกดเข่าลงเยอะนะคะแค่กดไว้ไม่ให้ไม่ให้ยกขึ้นเฉยๆหนูเห็นท่า
แค่ว่าให้มันให้มันระนาบเดียวกันกับเก้าอี้แค่นี้แล้วเราก็ก้มตัวไปด้านหน้านิดหน่อย
ก้มตัวลง ค่ะมันก็จะตึงสะโพกแล้วก็จะตึงตึงไหมคะ
อ่า ตึงกันไหมคะ
อ่าค้างไว้แป๊บหนึ่งประมาณนั้น
อ่าก็คืออย่างที่บอกนะคะค้างไว้ยี่สิบวินาทีในระดับที่เราทนได้นะคะ
ยืดกล้ามเนื้อตรงก้นเออมันเป็นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อนี้จะอยู่ตรงบริเวณก้นด้านข้างแต่ว่ามันลึกลงไปอะค่ะส่วนใหญ่ถ้าเราส่วนคนส่วนใหญ่จะมีอาการปวด
ก็ยืดกล้ามเนื้อ
เวลาเรานวดกดตรงนี้เรารู้สึกสบายมาก ค่ะ เพราะมันเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ใกล้ๆกับกระดูกแล้วก็ ใช้งานเยอะ ท่านอนเหมือนกันค่ะก็คือเหมือนทำท่าไขว้แล้วก็ยกขึ้นเอามือสอดใต้เข่าอันนี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านด้านในต้นขาด้านใน ก็คือกางขาหรือว่าบางคนก็จะนั่งขัดสมาธิแล้วก็ กดขาก็ได้ แต่ทุกอย่างถ้าที่มันมีท่างอขากดเข่าอะไรเงี้ยปวดเข่าต้อง ถ้าคนคนสูงอายุที่ปวดเข่าเนี่ยต้อง
ต้องระวัง
ต้องระวัง ต่อไป อันนี้เป็นยืดลำตัวด้านข้างบางทีเรารู้สึกเดินมากเนี่ยหลังก็ปวดเมื่อยตึงท่าเนี้ยก็จะช่วยยืดบริเวณด้านข้างลำตัว
รูปเล็กนิดนึงนะคะก็ อันนี้ก็เริ่มด้วยการที่เรานอนนะคะแล้วก็ชันเข่าขึ้นนะคะแล้วก็บิด ขาบิดเข่าไปทั้งสองข้างพร้อมๆกันบิดไปทางซ้ายนะคะแล้วก็ค้างไว้อ่าแล้วก็บิดมาทางขวาค้างไว้นะคะมันก็จะยืดลำตัวด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ
อันนี้ต่อไปเป็นท่ายืดอันนี้ก็ยืดก้นสองข้างยืดหลังส่วนล่างด้วย นะคะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเขายังสาวอยู่เพราะนั้นเขาจับขึ้นข้างบนถ้าเป็นเราอายุน้อยๆหน่อยเราก็จับข้างล่าง
ใต้เข่านะคะ
นะคะถ้า
เข่ามันจะได้ไม่โดนเบียดเนาะ
ใช่ ถ้าถ้าถ้าสาวน้อยหน่อยนะคะก็จะจับไว้ด้านล่างจับไว้ด้านในแล้วก็ดึงเข้านะคะ
เออถ้าจับเหนือถ้าจับตรงเหนือเข่าอย่างในรูปเนี่ยค่ะ เข่ามันโดนเบียดก็อาจจะปวดเข่าได้ เพราะฉะนั้นเราลองด้านใต้นะคะ ใต้ขาพับจะดีกว่า นะคะ ก็จะไม่โดนเบียด
อันนี้ก็เป็นท่ายืดน่องเหมือนกันยืดได้เหมือนกัน
เออ
ก็คือจะเป็นใช้ง่ายๆแต่อันนี้เนี่ยหาที่เกาะให้มั่น เพราะว่าเราจะต้องยืนยืนด้วยไม่ยืนไม่เต็มฝ่าเท้าอะค่ะยืนด้วยปลายเท้าแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงเข่าตรงทิ้งน้ำหนักตัวลงมันก็จะยืดตรงน่องบันไดเราเนี่ยใช้งานได้